ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานพระพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม เพื่ออุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ศาลา 1 สำโรงทอง วัดกลางวรวิหาร พระอารามหลวง ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ นายศุภมิตร ชิณศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานพระพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม เพื่ออุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีนางสาวอรวรรณ ชิณศรี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ นายสมศักดิ์ แก้วเสนา ปลัดจังหวัดสมุทรปราการ นายวัฒนา เจริญจิต นายอำเภอเมืองสมุทรปราการ นางอารีรัตน์ สุนทรเสนาะ วัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการ นายนิคม ทับทิมธงชัย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรปราการ นางสาวปริยพัฒน์ ไตรเมธีลักษณ์ ประกันสังคมจังหวัดสมุทรปราการ นายเสกสรร รัตน์จินดามุข ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการ นายอำนวย บุญริ้ว นายกเทศมนตรีเมืองแพรกษาใหม่ นางสาวนงลักษณ์ เส้งแก้ว ผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารทรัพยากรบุคคล สำนักงานจังหวัดสมุทรปราการ ตลอดจนพนักงาน